สวัสดีครับ วันนี้เป็นการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 หน่วยที่ 4 ทศนิยม การบวก การลบ การคูณ การหารทศนิยม วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ครูผู้สอนนายกรศิลป์ kengkhetrkij หน่วยที่ 4 ทศนิยม การบวก การลบ การคูณ การหารทศนิยม เนื้อหาสาระประกอบด้วย ครั้งที่ 1 สัปดาห์ที่ 13 24-27 สิงหาคม 2564 1. ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน 2. การหารทศนิยม 3. โจทย์ปัญหาการหารทศนิยม ครั้งที่ 2 สัปดาห์ที่ 14 หัวข้อที่ 1 การบวก การลบ การคูณของทศนิยม หัวข้อที่ 2 การบวกลบคูณละคนของทศนิยม หัวข้อที่ 3 โจทย์ปัญหาการบวกลบคูณละคนของทศนิยม ครั้งที่ 3 สัปดาห์ที่ 15 หัวข้อที่ 1 การบวกลบคูณหารละคนของทศนิยมครั้งที่ 1 หัวข้อที่ 2 การบวกลบคูณหารละคนของทศนิยมครั้งที่ 2 และหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 3 โจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารละคนของทศนิยมนะครับ ในสัปดาห์ที่ 13 นะครับ ก็เป็นการเรียนเรื่องของทศนิยมครั้งที่ 1นะครับในใบความรู้นะครับ ครั้งแรกในวันอังคารแล้วก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีการอธิบายไว้ให้นักเรียนได้ ศึกษาด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการหารทศนิยม รวมถึงโจทย์ปัญหาของการหารทศนิยม 1. ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน 1.1 การเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม ตัวอย่างที่ 1 เศษ4ส่วน10นะครับ เราสามารถเขียนไปอยู่ในรูปของทศนิยม คือเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ โดยดูจากตัวส่วนของเศษส่วน ซึ่งเศษส่วนในข้อที่1เนี่ยครับเป็นส่วน 10 เพราะนั้นเวลานำกลับมาเขียนในรูปของทศนิยมก็จะได้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือ 0.4 นะครับ ข้อ 2 เศษ 28 ส่วน 100 อันนี้เป็น เศษส่วนที่มีตัวส่วนนะครับเป็น 100 ก็คือเราสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นทศนิยมก็จะได้ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะนั้นจากเศษ 28 ส่วน 100 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.28 ตัวอย่างที่ 3 เศษ 315 ส่วนด้วย 1,000 นะครับ เมื่อเปลี่ยนเป็นทศนิยมก็จะได้ทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ เพราะว่าส่วนด้วย 1,000 มี 0 3 ตัวนะครับ เวลาเปลี่ยนกลับมาเป็นทศนิยมก็จะได้ 0.315 ทีนี้พอเป็นเศษส่วนอย่างอื่นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในความรู้ของป.6 นะครับ เราจะเปลี่ยนตัวเศษส่วนนะครับ ที่มันมีส่วนตัวเลขที่ยังไม่ค่อยยากนะครับ ก็ตัวอย่างข้อ 4 ก็คือเศษ1ส่วน2เราสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมโดยการทำตัวส่วนให้เป็น 10 เป็น100 เป็นพันนะครับสำหรับเศษ1ส่วน2เราก็ทำให้ตัวส่วนเป็น 10 นะครับ แล้วก็หา ตัวคูณนะครับกับ2 2คูณแล้วได้10ก็คือ5เพราะนั้นก็นำเศษ5ส่วน5มาคูณทั้งเศษและส่วนกับเศษ1ส่วน2นะครับก็1คูณ5ได้5นะครับ2คูณ5ก็ได้10เพราะนั้นจากเศษ1ส่วน2ก็กลายเป็นเศษ5ส่วน10เมื่อเป็นเศษ5ส่วน10ก็จะไปเข้าเงื่อนไขเหมือนข้อ1ข้อ2ข้อ3ก็คือเมื่อตัวส่วนเป็น10เป็น100เป็นพันเราก็นำกลับมาเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้ง่ายขึ้นทีนี้เป็น10ก็จะได้ทศนิยม1ตำแหน่งเพราะนั้นจากเศษ5ส่วน10ก็จะกลายเป็น 0.5 นะครับต่อไปตัวอย่างข้อ5นะครับเศษ24ส่วน25นะครับนักเรียนต้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆนักเรียนก็จะรู้คู่คูณของเขานะครับสำหรับส่วนที่เป็น25นะครับคู่คูณก็คือ4เพราะนั้นก็เลยนำเศษ4ส่วน4มาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับสำหรับเศษ24ส่วน25นะครับตัวเศษ24คูณ4ก็ได้96 25คูณ4ก็ได้100ก็ไปเข้าเงื่อนไขการเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมนะครับเมื่อตัวส่วน100ก็จะได้ทศนิยม2ตำแหน่งก็คือ 0.96 ตัวอย่างข้อที่6นะครับเศษ32ส่วน125นะครับคู่คูณของ125ให้ได้ 1,000 ก็คือ8เพราะนั้นนำเศษ8ส่วน8มาคูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้32คูณ8ส่วนด้วย125คูณ8นะครับ ก็จะได้เป็นเศษ256ส่วน 1,000 นะครับเมื่อเปลี่ยนเป็นทศนิยมก็ได้ทศนิยม3ตำแหน่งนะครับจากเศษ32ส่วน125ก็กลายเป็น 0.256 นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะดำเนินการก็คือเราหาคู่คูณของตัวเลขนะครับเมื่อส่วนมันไม่ได้เป็น10เป็น100เป็นพันนะครับเราก็หาตัวคู่คูณของเขาเพื่อให้ได้10ให้100ได้พันแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้ง่ายขึ้น นะครับทีนี้ในรูปของจำนวนคละนะครับอย่าง29เศษ3ส่วน5ในข้อ7นะครับ เราก็ใช้วิธีการแบ่งนะครับแบ่งส่วนของจำนวนนับนะครับด้านหน้าของจำนวนคละนี้ออกเป็น แยกกับเศษส่วนออกไปก็จะได้กลายเป็น29บวกเศษ3ส่วน5นะครับตัว29เราเก็บไว้นะครับสำหรับเศษ3ส่วน5เราก็ มาทำให้ตัวส่วนเป็น10นะครับเอา5คูณ2เพราะนั้นก็เลยนำเศษ2ส่วน2คูณ กับเศษ3ส่วน5นะครับ ก็จะได้เป็น เศษ6ส่วน10เพราะนั้นก็จะกลายเป็น29บวกกับเศษ6ส่วน10แล้วก็เปลี่ยนเศษ6ส่วน10อยู่ในรูปทศนิยมก็จะได้ทศนิยม1ตำแหน่งก็คือ 0.6 เพราะนั้น29บวก 0.6 ก็ได้ 29.06 นะครับ ตัวอย่างที่8นะครับ63เศษ1ส่วน8นะครับก็เช่นเดียวกันแบ่ง2ส่วนนะครับก็คือส่วนของจำนวนนับได้63บวกกับเศษ1ส่วน8ที่เป็นในรูปของเศษส่วน จากนั้นเราก็ทำเฉพาะเศษส่วนให้อยู่ในรูปของ ตัวที่สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้นะครับก็นำ125นะครับคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้63บวกกับ125ส่วน 1,000 ก็เปลี่ยน125ส่วน 1,000 ให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ทศนิยม3ตำแหน่ง นะครับก็ได้ 0.125 ก็นำมาบวกกับส่วนของจำนวนนับ เพราะนั้นจาก63เศษ1ส่วน8ก็กลายเป็น 63.125 นะครับเพราะนั้นหลักการในการเปลี่ยนเศษส่วนในรูปทศนิยมก็ดูก่อนว่าตัวส่วนนั้นเป็น100เป็น10 100 1,000 หรือเปล่าถ้าเป็นเราก็เปลี่ยน ได้ง่ายแต่ถ้าไม่ได้เราก็หาคู่คูณของตัว ส่วนนะครับ เพื่อให้ได้ 10 ได้100ได้พันแล้วก็เปลี่ยนเป็นทศนิยมสำหรับจำนวนคละเราก็แบ่งส่วนออกไปนะครับ เป็นจำนวนนับกับเศษส่วนตัวเศษส่วนแล้วก็ไปเปลี่ยนให้อยู่ในรูปส่วน100 10 แล้วก็ 1,000 ครับ นะครับเราก็ยังอยู่ในหัวข้อที่1นะครับความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน นะครับ ก็มาดูในหัวข้อที่2ก็คือ 1.2 นะครับ การเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วน นะครับตัวอย่างเช่นข้อ1นะครับ 0.05 นะครับ อันนี้เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง เวลาเราเปลี่ยนตัวทศนิยมมาเป็นเศษส่วนแล้วก็ดูเพียงว่าเขาเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ถ้าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ ตัวส่วนก็จะเป็น100 เพราะนั้น 0.05 ก็จะกลายเป็น5ส่วน100นะครับ5ก็มาจากเลข5ตัวเดียวที่อยู่ด้านหลังนะครับ หลังจุดทศนิยมตัวนั้นมันเขียน5ไว้เป็นตัวเศษ ส่วนตัวส่วนเป็น100เพราะว่ามันเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวข้างล่างก็เลยต้องมี0 2ตัวก็คือ100เพราะนั้นจาก 0.05 ก็จะได้เท่ากับเศษ5ส่วน100 แต่เนื่องจากเราเป็นป.6 นะครับ เราเรียนเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำมาแล้ว เพราะนั้น เราจะต้องทำเศษ5ส่วน100ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วย เพราะนั้นเราต้องนำหรมของ5กับ100มาหารนะครับ ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้นำ5นะครับ ที่เป็นหรมของ5กับ100 5 1 5นะครับ5อะไรได้100ก็20นะครับ เพราะนั้น เมื่อเราทำเศษ5ส่วน100ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้ เศษ1ส่วน20เพราะนั้นทศนิยมนะครับ 0.05 เขียนเป็นเศษส่วนก็ได้เป็นคำตอบสุดท้ายก็คือเศษ1ส่วน20มาดูตัวอย่างที่2นะครับ 1.9 อันนี้เป็น ทศนิยมที่มีส่วนของจำนวนนับอยู่ด้านหน้าด้วย แล้วก็มีทศนิยมที่อยู่ด้านหลังด้วย เพราะนั้นก็เราก็แบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ก็คือแบ่ง 1.9 ออกเป็นส่วนของจำนวนนับกับส่วนของทศนิยมก็จะได้เป็น1บวก 0.9 นะครับ1แล้วเก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วน 0.9 ก็เปลี่ยนกลับไปเป็น เศษส่วนนะครับ ก็ได้เศษ9ส่วน10นะครับ จากนั้นเราก็กลับมาเขียนอยู่ในรูปจำนวนคละได้1เศษ9ส่วน10นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่3นะครับ25.623นะครับ 25.623 นะครับ เป็นทศนิยม3ตำแหน่งแต่เป็นจำนวนคละนะครับ เราก็เลยแบ่งเป็น2ส่วนเป็น25บวกกับ 0.623 ในส่วนจำนวนนับเราก็ไม่ต้องทำอะไรกับเขานะครับ ก็มาดูในส่วนของทศนิยม 0.623 เป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ เวลาเขียนกลับมาอยู่รูปเศษส่วน นะครับ ก็เลยได้623ส่วนด้วย 1,000 นะครับ เพราะนั้น เราก็ มาเขียนอยู่ในรูปจำนวนคละนะครับ จากทศนิยม 25.623 เขียนเป็นจำนวนคละนะครับ ก็คือได้ 25 เศษ 623 ส่วน 1,000 นะครับ ต่อไปข้อ 4 นะครับ ตัวอย่างที่ 4 0.874 นะครับ เราเขียนอยู่รูปทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ เพราะว่า เราก็เปลี่ยนกลับมาเป็นเศษส่วนที่มีส่วนเป็นพันก็ได้ 874 ส่วน 1,000 แต่เนื่องจากว่า 874 ส่วน 1,000 ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เราก็เลยต้องนำเกิดการตัดขึ้นก็คือเอา 2 มาตัดนะครับ ได้ตัวบนก็ได้ 437 นะครับ ตัวล่างก็ได้ 500 เพราะนั้นเศษส่วนอย่างต่ำของ 874 ส่วน 1,000 ก็คือเศษ437 ส่วน 500 นะครับ เพราะนั้น 0.874 เขียนเป็นเศษส่วนก็คือได้ 437 ส่วน 500 หัวข้อที่ 2 การหารทศนิยม 2.1 การหารทศนิยมเมื่อตัวหารเป็นจำนวนนับ ตัวอย่างที่ 1 51.2 หารด้วย 16 วิธีทำนะครับ เราก็ลอกโจทย์มาก่อนนะครับ ก็ 51.2 หารด้วย 16 นักเรียนต้องไปพิจารณาตัวหารก่อนนะครับ ว่าตัวข้างหลังเป็นจำนวนนับหรือยังสำหรับโจทย์ในข้อนี้นะครับ ตัวหารเป็นจำนวนนับแล้วก็คือ 16 เราก็เลยดำเนินการหารทศนิยมได้เลยนะครับ เพราะนั้นเราก็ไปดำเนินการหารทศนิยมนะครับ ด้านข้างหรือจะในกระดาษทดก็แล้วแต่ แต่ถ้าทำงานส่งครูก็เขียนไว้ด้านข้างของข้อนั้นนะครับ เราก็เขียนด้านข้างก็ไปตั้ง 51.2 นะครับ ตั้งหารด้วย 16 นะครับ เขียนเครื่องหมายหารยาวไว้ จากนั้นนักเรียนก็มาดูนะครับ 16 นะครับ คูณกับอะไรใกล้ 51 ก็ ลองดูนะครับ นักเรียนจะดูสูตรคูณจาก ด้านหลังของสมุดนะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการ ทดตัวเลขด้านนอกก็ได้นะครับ ก็จะได้ 16 คูณกับ 3 ได้ 48 ซึ่งมันเป็นค่าใกล้เคียง 51 ที่สุดแล้ว เราก็เลยนำ 48 นะครับ มาเขียนไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เขียนคำตอบเป็นเลข 3 ไว้ด้านบนของเครื่องหมายหาร แล้วก็นำ 51.2 ลบ 48 นะครับ ก็จะได้เศษออกมาเป็น 3.2 จากนั้นในตำแหน่งของการหารนะครับของด้านบนเราก็เห็นว่าคำตอบเนี่ยมันหมดตำแหน่งของจำนวนนับไปแล้ว นะครับ เป็นตำแหน่งของทศนิยมแล้วก็ใส่จุดทศนิยมให้ตรงกับตัวตั้ง นะครับของการหารนะครับ ใส่จุดลงไปปั๊บเราก็มาดูการหารต่อไปว่า อ้าว16 คูณกับอะไรนี่มันได้ 32 หรือ 3.2 นะครับ เราก็รู้ว่าเป็น16 คูณ 2 นะครับ ได้ 3.2 หรือ 32 แล้วก็ใส่ลงมา แล้วก็นำ 3.2 ลบด้วย 3.2 ก็ได้ 0 ก็คือว่าไม่มีเศษแล้ว เพราะนั้นเราก็จบการหาร เราก็ดูผลหารด้านบนนะครับ ก็จะเป็น 3.2 เป็นคำตอบ เราก็มาสุ่มคำตอบนะครับ ต่อจากตัวโจทย์ที่เราลอกมาเมื่อกี้นะครับ ก็มาใส่เครื่องหมาย เพราะฉะนั้น 51.2 หารด้วย 16 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 3.2 นะครับ แล้วก็ตอบเลขไทยนะครับ 3.2 นักเรียนก็มาดูตัวอย่างที่ 2 ต่อนะครับ 6.25 นะครับ หารด้วย 50 นะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ในการหารนะครับ ทศนิยมด้วยจำนวนนับนะครับ แต่เป็นเลขที่มันมีจำนวนหลักเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่ 1 ก็จะเป็น ตัวหารเป็น 16 อันนี้เราลองมาดูที่เป็น 50 นะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ 6.25 หารด้วย 50 เหมือนเดิมครับลอกโจทย์มานะครับ แล้วก็ครูก็จะเขียนลูกศรด้านข้างให้รู้ว่าเราจะไปตั้งหารด้านข้างนะครับ ด้านนอก นะครับ ก็มาตั้งหารนะครับ เอา 6.25 นะครับ เป็นตัวตั้งหารด้วย 50 แล้วก็ใส่เครื่องหมายหารยาวนะครับ จากนั้นนักเรียนก็มาดูนะครับ เนื่องจากว่า 50 มันหาร 6 ไม่ได้นะครับ เราเลยใส่ 0 ไว้ด้านบนนะครับ นะครับใส่0ด้านบนเสร็จแล้วมันถึงตำแหน่งของตัวจุดทศนิยมแล้วก็ใส่จุดทศนิยม จากนั้นเราก็เลื่อนตำแหน่งในการพิจารณาจากพิจารณาเลข6ตัวเดียวแล้วก็เปลี่ยนไปพิจารณาเป็น62นะครับ เราก็มาดู50คูณอะไรใกล้62ก็เป็น50คูณกับ1นะครับก็ใส่1ได้เป็นผลลัพธ์ด้านบนนะครับอย่าลืมใส่จุดทศนิยมให้ตรงตำแหน่งของผลลัพธ์ด้วยไม่นั้นจะกลายเป็น 0.1 ก่อน จากนั้นก็เขียน50ลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็น 6.25 ลบกับ 5.00 นะครับเราใส่0สีแดงลงไปก็คือครูแสดงให้เห็นว่า ตำแหน่งในการลบของทศนิยมเวลาลบนั้นเราต้องใส่ตำแหน่งให้ครบจะได้ไม่งงนะครับก็จะกลายเป็น 6.25 ลบกับ 5.00 ตัวเศษจากการลบนะครับก็เหลือ 1.25 จากนั้นเราก็มาดูต่อไปนะครับว่า50อะไรที่มันได้ ใกล้กับ125นะครับ แล้วก็จะเป็น50คูณกับ2นะครับ50คูณ2ได้100เพราะนั้นก็จะกลายเป็น 1.25 ลบกับ100นะครับ จริงๆอยู่ในตำแหน่งทศนิยมนะครับก็ลบกันมาเหลือเศษ25ก็มาดู5อะไรได้25ก็คือ55ก็ใส่ เลข5เป็นผลลัพธ์ด้านบนแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น25ลบกับ25เหลือเศษ0นะครับก็คือได้ผลลัพธ์การหารแล้วย้อนกลับไปดูด้านบนก็จะเป็น 0.125 เราก็มาสรุปคำตอบนะครับเพราะฉะนั้น 6.25 หารด้วย50ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 0.125 นะครับก็ตอบเลขไทย 0.125 ครับหัวข้อที่2การหารทศนิยมนะครับเมื่อกี้เราดูตัวอย่างแล้ว2ข้อซึ่งตัวอย่างตรงนั้นเป็นเรื่องของ ทศนิยมหารด้วยจำนวนนับนะครับสำหรับ 2.2 จะเป็นการหารทศนิยมเมื่อตัวหารเป็นทศนิยมนะครับอันนี้ก็จะมีความยากขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าการแก้ปัญหามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพียงแต่ว่าให้นักเรียนเข้าใจว่าเมื่อตัวหารเป็นทศนิยม นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวหารให้มันไม่เป็นทศนิยมเท่านั้นแหละครับแล้วก็หารต่อได้นะครับมาดูตัวอย่างที่3นะครับ 722.61 หารด้วย 9.3 นะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวหารนะครับก็จะเป็นตัวหลังเครื่องหมายหารนั้นมันเป็น 9.3 เป็นทศนิยมแล้ว นะครับเพราะนั้นนักเรียนไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยโอ้โหมันเป็นทศนิยมมันยากหรือเปล่านะครับไม่ยากเลยนะครับแล้วก็เขียนวิธีทำนะครับลอกโจทย์มา 722.61 หารด้วย 9.3 นะครับวิธีการก็คือเราเปลี่ยนนะครับ เราต้องเปลี่ยนตัวหารให้มันไม่เป็นทศนิยมนะครับก็จะต้องมีการดำเนินการนะครับคูณด้วย 10 100 พันเข้ามาช่วยตัวหาร นะครับเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนด้วยเศษส่วนก่อนจาก 722.61 หารด้วย 9.3 นะครับมันอยู่ในรูปการหารเราก็เขียนมาอยู่ในรูปเศษส่วนการหารกับรูปของเศษส่วนในเขียนสลับกันได้นะครับเพื่อช่วยในการคำนวณตัวเลขให้ง่ายขึ้น ดังนั้นก็จะกลายเป็น 722.61 เขียนเป็นตัวเศษ ส่วนด้วย 9.3 นะครับเนื่องจากตัวหารหรือตัวด้านล่างนะครับเป็นทศนิยมเราจะดำเนินการหารไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวเลขมาช่วย 9.3 ให้มันไม่เป็นทศนิยมนะครับตัวเลขตัวนั้นก็คือ เป็น10หรือเป็น100เป็นพันเราก็ขึ้นอยู่ว่ามันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง 9.3 เป็นทศนิยม1ตำแหน่งเพราะนั้นเลขที่จะมาช่วย 9.3 ได้ก็คือต้องคูณด้วย10นะครับเราก็เลยนำ10มาคูณทั้งเศษและส่วน นะครับเราสนใจตัวล่างให้ไม่เป็นทศนิยมอย่างเดียวเพราะนั้นตัวล่างเป็นทศนิยมตำแหน่งก็คูณด้วย10นะครับเพราะนั้นก็เอา10มาคูณทั้งเศษและส่วนก็ได้ 722.61 คูณ 10 9.3 ก็คูณด้วย10ตัวบนก็เป็นอะไรก็เป็นเรื่องของเขาก็เมื่อ 722.61 คูณ 10 ก็จะกลายเป็น 7,226.1 ส่วนตัวล่างคือตัวสำคัญที่เราต้องการให้มันไม่เป็นทศนิยมนะครับ 9.3 คูณ 10 เลื่อนตำแหน่งไปตำแหน่งหนึ่งนะครับก็จะกลายจาก 9.3 กลายเป็น 93 เมื่อตัว หารนะครับหรือตัวล่างไม่เป็นทศนิยมแล้วเราก็ไปตั้งหารด้านข้างได้เลย นะครับก็ยกตัวเศษส่วนตัวนี้ไปหารได้ครับก็เขียนไปเป็นการหารเป็น 7,226.1 นะครับหารด้วย 93 นะครับก็เขียนเครื่องหมายหารยาวไว้ก็ เริ่มดำเนินการหารนะครับก็มาดู 93 อะไรใกล้ 7,226 ก็คือคูณด้วย 70 ก็ 70 ไปคูณ 93 ก็ได้ 6,510 นะครับจากนั้นก็ ลบนะครับนำ 7,226.1 ลบกับ 6,510 ลบออกมาเหลือเศษก็เป็น 716.1 ก็เหมือนเดิมนะครับหา 93 คูณกับเลขอะไรให้ใกล้เคียง 716 ก่อน ก็เป็น 651 เหมือนกันนะครับก็คูณด้วย 7 เราก็ใส่ 7 ข้างบนไป 2 ตัวแล้วเป็น 77 นะครับจากนั้นก็นำ 716.1 ลบกับ 651 นะครับ ตัวเศษที่ยังเหลือก็จะเป็น 65.1 นะครับเราก็รู้แล้วว่าอ๋อมันเป็น 651 เหมือนกันก็เอา 7 คูณอีกเพราะนั้นในส่วนผลลัพธ์ด้านบนนะครับก็ใส่ทศนิยมลงไปก็เอา 0.7 นะครับคูณกับ 93 ก็ได้ 65.1 ก็จะได้เป็น 65.1 ลบกับ 65.1 นะครับก็เหลือเศษ 0 เพราะนั้นผลลัพธ์ของคำตอบที่อยู่ด้านบนก็จะเป็น 77.1 นะครับเราก็มาสรุปคำตอบด้านล่างว่าเพราะฉะนั้น 722.61 หารด้วย 9.3 ผลลัพธ์ได้เท่ากับ 77.7 นะครับแล้วก็ตอบเลขไทย 77.7 เพราะนั้นหลักการง่ายๆในการหารนะครับเมื่อตัวหารเป็นทศนิยมก็คือเราต้องเปลี่ยนตัวหารไม่ให้เป็นทศนิยม นะครับ ตัวอย่างที่ 4 นะครับ 28.317 หารด้วย 0.82 นะครับวิธีทำเราก็ลอกโจทย์มานะครับ 28.317 หารด้วย 0.82 นะครับสำหรับนักเรียนบางคนที่มีความเข้าใจนักเรียนก็จะรู้แล้วว่าข้อนี้ก็ต้องทำแบบเดียวกับตัวอย่างที่ 3 นะครับ แล้วก็นำ รูปของโจทย์ที่เขาให้มาในรูปการหารนะครับมาเขียนเป็นเศษส่วนนะครับเราก็จะได้ตัวเศษเป็น 28.317 ส่วนด้วยตัวส่วนก็คือ 0.82 ซึ่งได้อธิบายไปแล้วว่าถ้าตัวหารมันเป็นทศนิยมเราต้องทำให้ไม่เป็นทศนิยมก็ขึ้นอยู่ว่าตัวหารเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งสำหรับตัวอย่างที่ 4 นะครับทศนิยม 0.82 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเพราะนั้นจะต้องนำ นะครับตัวเลขที่มาช่วยในการทำให้เขาไม่เป็นทศนิยมก็คือต้องคูณด้วย 100 เพราะนั้นตัวเศษ ก็คูณด้วย100ตัวส่วนก็คูณด้วย100นะครับเพราะนั้น 28.317 นะครับคูณกับ100เป็นตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนเป็น 0.82 คูณ100นะครับ ผลลัพธ์ด้านบนนะครับได้ 2,831.7 มาตัวด้านล่างนะครับ 0.82 คูณ100 ก็ได้ 82 เมื่ออยู่ในรูปการ หารนะครับเขียนเป็น 2,831.7 ส่วนด้วย 82 นี่เราไปเขียน ดำเนินการหารด้านข้างได้เลยนะครับก็ไปตั้งหารนะครับ ก็นำ 2,831.7 หารด้วย 82 นะครับแล้วก็ดู 82 คูณกับเลขอะไรแล้วใกล้กับ 2,800 นะครับเราไปทดเลขด้านนอกมาก็จะเป็น 2,400 ก็จะเป็น 3 นะครับ 82 คูณ 3 ได้ 2,460 นะครับก็มาดำเนินการ ตั้งหารมาเป็นลำดับนะครับก็นำ 2,831.7 นะครับลบกับ 2,460 ก็ได้เสร็จจากการลบเหลือ 371.7 นะครับต่อไปก็ดำเนินการหารต่อนะครับ หาเลขที่คูณกับ 82 และใกล้กับ 371 นะครับก็เป็น 4 นะครับ 82 คูณกับ 4 ได้ 328 นะครับก็มาเขียนอยู่ในเรื่องของการหารเป็นลำดับต่อมาก็จะได้ 371.7 ลบกับ 328 นะครับ ผลลัพธ์ของการลบก็จะเป็น 43.7 นะครับจากนั้นผลลัพธ์ด้านบนนะครับเราเลื่อนใช้ตำแหน่งของจำนวนนับหมดแล้วก็มาเข้าสู่หลักทศนิยมก็ใส่จุดทศนิยมนะครับ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งของการดำเนินการมาเราก็มาดูว่า 82 คูณอะไรแล้วมันใกล้กับ 43 ก็คูณด้วย 5 นะครับ ก็นำ 82 คูณ 5 ได้ 41.0 นะครับแล้วก็ดำเนินการ หารต่อมาก็นำ 43.7 ลบด้วย 41.0 ก็ได้ผลลัพธ์จากการลบเหลือ 2.70 นะครับ จากนั้นก็มาดูอีกว่า เอ๊ะ82 คูณกับอะไรมันใกล้ 270 นะครับก็ปรากฏว่าเป็นคูณกับ 3 ก็ได้ 246 ก็นำ 270 ลบด้วย 246 นะครับก็เหลือผลลัพธ์ออกมาเป็น 240 นะครับเราก็มาดูอีก 82 คูณอะไรใกล้ 240 ปรากฏว่าคูณที่ 2 นะครับก็ นำ 82 คูณ 2 ได้ 164 ก็นำ 240 ลบกับ 164 นะครับก็ยังเหลือเศษออกมาเป็น 76 ทีนี้เรามาดูว่าผลลัพธ์ในการหาด้านบนนั้นเราได้ทศนิยมมาถึง 3 ตำแหน่งแล้วนะครับเพราะนั้นแสดงว่ามันยังมีผลลัพธ์ไปได้เรื่อยตรงนี้ถ้าไปขึ้นระดับม.ต้นนะครับก็จะเรียกว่าทศนิยมไม่รู้จบคือหาไปได้เรื่อยๆมันมีคำตอบเพราะมันเป็นทศนิยมหลายตำแหน่งแต่เนื่องจากเราเป็นป.6 นะครับเราจะจบการหารแค่ทศนิยม 3 ตำแหน่งก่อน นะครับเพราะว่าในการหาผลลัพธ์การหารทศนิยมโดยส่วนใหญ่นะครับเรานิยมให้คำตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับเราก็เลยนำทศนิยมที่เราหาถึง 3 ตำแหน่งเอามาก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องมาประมาณค่าที่เราได้เรียนมา ในระดับชั้นก่อนหน้านี้นะครับเรื่องการประมาณค่าของทศนิยม นะครับเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งทศนิยม 2 ตำแหน่งตอนนี้เราเอาผลลัพธ์จากการหารเอาแค่ 3 ตำแหน่งก่อนแต่เราก็ใส่จุดเข้าไป 3 จุดให้รู้ว่า ผลลัพธ์จากการหารยังมีไปได้เรื่อยๆไม่ได้เป็นแค่ 34.532 เท่านั้นนะครับมันยังมีมากกว่านี้แต่เราเลือกมาแค่นี้พอเพราะนั้นเราก็มาเขียนว่าผลลัพธ์จากการหารนะครับของ 28.317 หารด้วย 0.82 เราได้ผลลัพธ์เป็น 34.532 แล้วก็ใส่จุด 3 จุด นะครับอย่างที่บอกก็คือว่าผลลัพธ์มันยังมีได้อีกแต่เราเลือกมาแค่นี้นะครับเลือกมาทำอะไรเลือกมาทำการประมาณ จากนั้นเราก็นำ ผลลัพธ์ของการหารนะครับคือ 34.532 นะครับ มาหาค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งเขาบอกแล้วว่า เราจะสนใจแล้วก็นิยมเอาคำตอบทศนิยมเพียงแค่2ตำแหน่งก็ถือว่ามีค่าที่นำไปใช้ได้นะครับนำไปใช้ได้แล้ว เรามาดูว่าการประมาณค่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งเราก็ต้องมาดู ตำแหน่งของ ตัวหลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่3ก็คือในหลักส่วนพันนะครับก็คือเป็นเลข2นะครับเมื่อเป็นเลข2เราก็มาดู 34.532 นะครับเมื่อประมาณ นะครับตามหลักการประมาณเลข2มันไม่สามารถที่ประมาณค่า3ขึ้นไปได้นะครับเพราะมันเป็นค่าน้อย นะครับเพราะฉะนั้นจาก 34.532 ก็เลยประมาณค่าเป็น 34.53 นะครับแล้วก็เรามาสู่คำตอบเพราะฉะนั้น 28.317 หารด้วย 0.82 ผลลัพธ์เราก็เลยถือว่าเท่ากับ 34.53 นะครับ ก็มาตอบว่า เท่ากับ 34.53 เป็น เลขไทย หน่วยที่ 4 ทศนิยมการบวกการลบการคูณการหารทศนิยม เนื้อหาสาระประกอบด้วย ครั้งที่ 1 ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนการหารทศนิยมโจทย์ปัญหาการหารทศนิยม ครั้งที่ 2 การบวกการลบการคูณของทศนิยม การบวกลบคูณละคนของทศนิยมโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณละคนของทศนิยม ครั้งที่ 3 การบวกลบคูณหารละคนของทศนิยมครั้งที่ 1 การบวกลบคูณหารละคนของทศนิยมครั้งที่ 2และเรื่องสุดท้ายโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารละคนของทศนิยม นะครับในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นเรื่องของการบวกการลบการคูณนะครับของทศนิยมนะครับแล้วก็จะนำ นะครับการบวกการลบการคูณนี้มาดำเนินการหลายขั้นตอนนะครับเช่นอาจจะเป็นโจทย์ที่มีการบวกการลบ การบวกรวมกับการคูณอะไรอย่างนี้นะครับนักเรียนก็ ลองดูนะครับก็พยายามทบทวนใบความรู้ต่างๆที่ได้สอนไปนะครับเพราะมันจะเป็นเนื้อหาที่เราต้องนำมาใช้ในการเรียนในแต่ละสัปดาห์ไล่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับก็อยากให้นักเรียนทบทวนความรู้ก่อนที่จะลงมือทำงานในทุกครั้ง นะครับหากมีข้อสงสัยเราไม่เข้าใจอาจจะสอบถามทางไลน์ได้นะครับ สำหรับการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 นะครับหน่วยที่ 4 ทศนิยมการบวกการลบการคูณการหารทศนิยม วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ครูผู้สอนนายกรศิลป์ kengkhetrkij ก็ขอจบการเรียนการสอนนะครับแต่เพียงเท่านี้ นะครับก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนสวัสดีครับ